สวัสดีครับ รีวิววีโก้ สองพันห้า นะครับ ปี สองพันห้า เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เล่มเอกสารครบภาษี หกแปด แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ นี่ สวยครับวีโก้ ยางดีสี่เส้นเลยพร้อมใช้งานนะครับ เกียร์ดีเครื่องดีนะครับ คัสซีสวยนะครับ สีสันรอบคันครับ นี่ มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ มี liner ให้นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนมือ รถพร้อมใช้งานนะฮะ สวยครับ คันนี้สวย ราคาก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาไม่แพง <coughs> ราคาไม่แพงนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์เก้าสาม นะครับ หนึ่งสามเจ็ด สองเก้าสามสอง นะครับ อืมครับ ภายในห้องเก๋งเดิมๆเลยครับ รถเดิมๆนะครับ คัสซีสวยๆครับ ไม่มีผุไม่มีดามมานะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องครับ โอ้ย เปิดผิด นี่ห้องเครื่องสวยๆเลย ห้องเครื่องสวยๆ เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องสวยมาก <coughs> น็อตฝากระโปรงไม่ถอดครับ นี่ ยัง เอ่อ สวยๆเลย มุมยังสวย นี่แก้มไม่เคยถอดนะครับ คานหน้าเดิม คานหน้าเดิมนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบเลย น็อตไม่เคยถอดซ้ายขวา ซอกสวยครับ เครื่องดีครับ เครื่องดี เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ดีเซล เป็นกระบะยอดฮิตอยู่แล้ว วีโก้ แผงกันความร้อนมีให้นะฮะ ยังไม่หลุดหายไป นี่ ให้ดูห้องเครื่องก่อน ไฟใช้ได้ครบนะครับ ไฟออก ใช้ได้ครบ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู ติดเครื่องให้ดู อ่า บอดี้ได้บางๆเลยครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย โอ้ยางสวยมาก ยางสวยสี่เส้นเลย ฝาครอบยังอยู่ครบเลย นี่ เอาล็อกอีก นะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆเลย เปิดผิดเมื่อกี้ เม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับ ท้ายเดิมครับ ท้ายเดิมนะครับ โลโก้โตโยต้าไฮลักซ์อยู่ครบ นี่ อ่า เดิมๆเลยครับ เม็ดอาร์ค เจ แอล อยู่ครบ ลอนสวยครับ ไม่มีบรรทุกหนักมานะครับ ลอน ลอนยังสวย อืม ครบ ชี้ให้ดูเลย นี่ ติดเครื่องให้ดูฮะ ดูรอยมีบ้างนะครับ แต่ก็สมราคา ราคาไม่แพงเครื่องดีครับ เครื่องดี เครื่องดีมากๆ ไมล์อยู่ที่ สองแสนสามนะครับ เลขไมล์ แอร์เย็นฉ่ำเลย เกียร์ดีครับ เกียร์ไม่มีหลุดไม่มีเด้งครับ เกียร์แน่นชิดดี โอเคครับ ตอนนี้รถอยู่ เอ่อ สามพรานนะครับ นครปฐม แถวสายห้านะครับ สนใจก็ ศูนย์เก้าสามนะครับ หนึ่งสามเจ็ด สองเก้าสามสอง ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสามเจ็ด สองเก้าสามสอง ครับ ขับส่งได้นะครับ ต่างจังหวัด โอเคครับ สวัสดีครับ